คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ อยากจะบันทึกรายรับรายจ่าย อยากรู้ว่าเส้นทางการเงินที่มาที่ไป แล้วก็การใช้จ่ายของตัวเองเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อยากจะวางแผนการเงินด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาอยากจะบันทึกก็แบบไม่อยากบันทึก <laughs> แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเคยเป็นอย่างนี้ไหมคะโค้ชเคทขอยกตัวอย่างของลูกค้าคนหนึ่งของโค้ชเคทนะคะเขามาปรึกษาโค้ชเคทนะคะเขาบอกว่า ผมรู้สึกผมแย่มาก ผมรู้สึกโทษตัวเอง โทษตัวเองที่ รู้ว่าการบันทึกรายรับรายจ่ายมันดี ผมคิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่ผมไม่ลงมือทำสักทีหนึ่งผมผัดมันมาเรื่อยๆนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมอึดอัดที่จะต้องเขียนมัน ผมรู้สึกว่ามันยากเหลือเกินที่จะลงมือทำกับการบันทึกรายรับรายจ่าย ผมรู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจ ผมสังเกตเห็นว่าผมมีนิสัยบางอย่างเหมือนตอนที่ผมไปซื้อของแล้วผมไม่นับตังทอน ผมไปซื้อของ ผมไม่ดูแม้แต่รายการที่เขาเขียนมา ผมจ่ายเงินโดยดูแค่ยอดสุดท้ายของเงิน คือผมละเลยกับมันแม้แต่แบบการส่งเงินสรรพากรที่ผมจะต้องส่ง ผมก็ละเลยแล้วก็ดีเลย์ก็เสียค่าปรับ ล่าสุดก็คือเจ้าของห้องเช่ามาบอกว่าผมค้างค่าเช่าเป็นเวลา 2 เดือน ผมก็บอกเฮ้ยผมชำระทุกเดือน แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวผมจะรีบโทรไปถามเขาเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ก่อนที่จะเอาไหนๆก่อนจะโทรไปหาเขาเช็คซะหน่อยแล้วกัน ผมก็นั่งไล่ย้อนกลับไปเป็นปีเลยนะครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรเกิดขึ้นทำไมเขาถึงบอก2เดือน ผมก็เริ่มเห็นถึงรูปแบบของการจ่ายเงินของผมที่แบบขาดความสม่ำเสมอมาก บางครั้งก็คือค่อมเดือน บางครั้งก็คือ delay ไป 5 วัน 10 วัน 15 วันแล้วผมเป็นมาหมด สรุปมาถึงตอนนี้ก็คือ ผมค้างเขา2เดือนตามที่เขากล่าวหาผมจริง ๆ ตอนนี้ผมเครียดมาก ผมคิดวนอยู่ในหัวของผม ผมคิดอยู่กับการเงินของผม ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมถึงไม่บันทึกค่าใช้จ่ายสักทีหนึ่งลึกๆแล้วผมรู้สึกว่าผมกลัว ผมกลัวที่จะต้องบันทึกรายรับรายจ่าย ผมกลัวที่จะต้องเผชิญความ ผมกลัวที่จะรู้สึกอับอาย ผมกลัวที่จะรู้สึกขายหน้า ถ้าเราจับประเด็นจากตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าการที่เขาไม่จดบันทึกเกิดจากเขามีความกลัว กลัวที่จะบันทึกแล้วเขาจะเห็นความจริงที่ว่าการใช้จ่ายที่เกินตัว เขากลัวที่จะยอมรับความจริงว่าตอนนี้เขากำลังถังแตกอยู่นะคะเขากลัวความอับอาย นี่คือความกลัวที่เขาจับได้และเขามองเห็นตัวเอง ดังนั้นนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วคุณเอาวิธีการนี้ที่โค้ชเคทกำลังจะแนะนำซึ่งเป็นหนึ่งในหลาย ๆ วิธีที่โค้ชเคทใช้ในการโค้ชลูกค้านะคะ คุณเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ วิธีการนี้เรียกว่าวิธีจัดการกับความกลัว เรามาดูธรรมชาติของความกลัวกันนะคะ ความกลัวเกิดจากการที่ไม่รู้ ความกลัวเกิดจากการที่ไม่เห็น ความกลัวเกิดจากการคลุมเครือ ความคลุมเครือก็คือการไม่เห็นนั่นแหละค่ะ นั่นนี่คือธรรมชาติของความกลัวนะคะ ถ้าเกิดเราเอาความรู้สึกเนี่ยความกลัวเนี่ยเป็นความคิดลอยๆอยู่บนหัวของเราลอยๆอยู่นะคะ เวลาเราจะไปจับมันเนี่ยมันก็หายแวบ คิดคิดคิดขึ้นมาลอยๆอยู่จับมันปุ๊บมันก็หายแวบ เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นความคิดไง มันลอยฟ่องอยู่มันฟุ้งอยู่กับเรานะคะ พอเราเครียดมากๆ เราก็แบบบางคนก็แบบอยู่ในสถานการณ์รับสถานการณ์นี้ไม่ไหว ก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ กลบความรู้สึกเครียดนี้นะคะ ไปดูมือถือไปทำอย่างอื่นนะคะ ที่มันเป็นการแบบเอาปัญหาเรื่องนี้ซ่อนไว้ใต้พรม วิธีการจัดการกับความกลัวนี้นะคะ ก็คือถ้าความกลัวคือสิ่งที่ตามองไม่เห็น ดังนั้นจับความกลัวมาใส่กระดาษนี้ เพื่อให้เราสามารถมองเห็นนะคะ จับความกลัวมายังไงนะคะ ให้แบ่งหน้ากระดาษนี้ออกเป็น2ส่วนค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ส่วนซ้ายมือนะคะ ให้เขียนหัวว่าความกังวล ความอึดอัด slash ความกลัว ตัวอย่างเช่น เวลาคุณจะลงมือทำในการจดบันทึก แต่ไม่ทำสักทีหนึ่งคุณรู้สึกอะไรบ้าง รู้สึกมันจะเป็นประโยชน์จริงไหม มันจะ work จริงไหม มันเสียเวลา มันหยุมหยิม มันจะต้องเอากระดาษมาจดบันทึก มันจะต้องนั่งนึก โอ้ มันใช้พลังงานมากเลยนะคะ เสียเวลา แล้วบางคนก็ จะจดไปทำไม <laughs> จดไปเงินก็ไม่พอใช้อยู่ดีนะคะ ไม่มีกำลังใจจดเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างความกังวลนะคะ ส่วนความกลัวก็อย่างเช่นตัวอย่างของลูกค้าของเคทนะคะ ก็คือกลัวที่จะเผชิญความจริงว่าตัวเองถังแตกอย่างนี้นะคะ กลัวที่จะต้องรู้สึกอับอาย กลัวจะต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้แพ้ ก็เป็นความกลัวนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ เขียนลงไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะคะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของกระดาษค่ะ ให้เขียนว่าถ้าตัดสินใจทำจะเกิดสิ่งดีๆอะไรขึ้นบ้าง เขียนข้อดีของการลงมือทำ เช่น จะได้เห็นพฤติกรรมการใช้เงิน การซื้อซ้ำ เห็นพฤติกรรมการที่ซื้อแบบไร้สาระ เห็นพฤติกรรมการซื้อตามโปรโมชั่น เห็นพฤติกรรมการซื้อตามอารมณ์ เห็นไหมคะ เห็นสิ่งดีๆ ได้เห็นความเป็นจริง ได้ อะไรที่ซื้อซ้ำๆก็จะได้วางแผนซื้อวางแผนซื้อล่วงหน้าจะได้ราคาประหยัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ เขียนข้อดีอะไรอีกนะคะ ก็จะเป็นนิสัยติดตัวไป จะทำให้ สามารถบริหารการเงินในอนาคต วางแผนที่จะ ใช้หนี้ตอนไหนหมดภายในเท่าไหร่ วางแผนที่จะเก็บเงินเท่าไหร่ จะมีเงินเก็บเท่านี้เท่านี้ภายในกี่เดือนนะคะ เราจะเห็นภาพนี้เขียนข้อดีลงไปนะคะ เขียนเพิ่มเข้าไปอีกค่ะว่าถ้าเกิดคุณมีนิสัยที่เปลี่ยนนะคะ นิสัยทางการเงินเปลี่ยน คุณจะเป็นยังไง คุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะ อะไรจะดีขึ้นบ้าง ภายใน1ปี คุณจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ภายใน 3 ปีชีวิตจะมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง ภายใน 5 ปีไลฟ์สไตล์ของคุณจะเป็นยังไง เขียนให้เยอะที่สุดนะคะ ในความรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณวางแผนการเงิน และจัดการการเงินได้ดีนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ เคล็ดลับก็คือว่าคุณจะต้องเขียนสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นให้มากกว่าความอึดอัดและความกลัวนะคะ เขียนให้มากที่สุด list ออกมาให้ยาวที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือการที่เราเอาความกลัวที่มันมองไม่เห็นจับมันมาใส่กระดาษนะคะพอมันมาอยู่ในกระดาษแล้วเป็นไงคะ เรามองเห็นหรือยัง เรามองเห็นความกลัวหรือยังคะ ถ้าความกลัวถูกมองเห็นแล้ว เราคาดการณ์ได้ไหม เราเอามันมาจัดการปัญหาได้ไหม พอเรามองเห็นแล้วนะคะ การจัดการปัญหามันก็จะง่ายขึ้น การที่เราเอาความกลัวมาให้เราตามองเห็นนะคะ ยังไม่ใช่วิธีสุดท้ายที่จะทำให้คุณนะคะ เปลี่ยนแปลงนิสัยทางการเงินได้นะคะ คุณจะต้องทำเคล็ดลับต่อไปนี้อีกครั้งค่ะ เอากระดาษนี้ขึ้นมานะคะ เอามาดูซ้ำๆทุกวัน ในระหว่างที่ดูให้คุณอ่านออกเสียงได้ อ่านให้ครบ อ่านออกเสียงนะคะ ในขณะที่อ่านออกเสียงให้คุณรู้สึกค่ะ รู้สึกว่าโอ้มันจะดีแค่ไหนนะ ถ้าเกิดว่าฉันมีวินัยทางด้านการเงิน ชีวิตฉันจะเป็นยังไงนะคะ อ่านและรู้สึกตามบทความที่คุณเขียนนะคะทำบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ เมื่อคุณทำบ่อยๆ คุณได้เห็น ได้ยิน ได้รู้สึกซ้ำๆ ได้เห็น ได้ยิน ได้รู้สึกซ้ำๆ มันจะเกิดเป็นการโปรแกรมสมองใหม่ในระดับความคิดของคุณทำให้คุณเปลี่ยนพฤติกรรมได้ในที่สุดนะคะ เรื่องนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับความคิด มันเป็นการฝึกฝนบ่อยๆนะคะ แต่ยังไงคุณก็สามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้เพื่อให้เปลี่ยนแปลงนิสัยได้ค่ะ แต่ทีนี้บางคนบอกนะคะว่าโอ้โค้ชเคทไม่ทันแล้วอ่ะ ปัญหามันอยากจะถูกแก้ไวๆมันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันมีทางลัดไหมนะคะคำตอบคือมีทางลัดแน่นอนค่ะนะคะ คือจะบอกว่าความคิดเนี่ยมันไม่ใช่จุดเริ่มต้น ก่อนจะเป็นความคิดนะคะเขาเรียกว่ามันมีที่มาของแผนผังความคิดทางด้านการเงินของคุณเป็นยังไง แล้วไอ้แผนผังนี้นะคะเราจะรู้ได้ยังไงนะคะโค้ชเคทนะคะมี checklist นะคะชุดคำถามให้ว่าแผนผังทางด้านการเงินของคุณเป็นยังไง ให้คุณนะคะทักมาใน Line แอดนะคะโค้ชเคทที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ เมื่อคุณตอบคำถามตาม checklist ของโค้ชเคทนะคะ คุณจะค้นพบว่าอะไรเป็นความคิดที่ฉุดรั้งคุณจากความสำเร็จ และโค้ชเคทนะคะจะพาคุณไปปลดล็อกแผนผังความคิดเรื่องการเงินในระดับจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วพาคุณ practice เพื่อเปลี่ยนโปรแกรมในระดับของสมองใหม่ ก็สู้ๆนะคะทุกคนลองเอาวิธีการที่โค้ชเคทแนะนำในคลิปนี้ไปใช้ดูนะคะ เพราะคุณคู่ควรกับความสำเร็จค่ะ